สวัสดีครับ มื้อนี้มาอัปเดตงานกันสักหน่อยหนึงนะครับ มาอัปเดตงาน มารีวิวงานลานผลิตหน่อยนะ ตอนนี้ก็จะปีใหม่แล้วนะ ตอนนี้ก็ที่เหลือเหลืออยู่นะ ที่ยังไม่ได้มีเจ้าของนะครับ ก็มีหลังสีขาว หลังใหญ่หลังนั้นนะครับนะ อ่า แล้วก็หลังทรงหลักกิโลตัวนี้ ลูกค้าจองแล้วนะครับนะ ใครที่ยังลังเลอยู่ก็เสียใจด้วยนะครับ อ่ะ แล้วก็ขึ้นใหม่อีกหนึ่งหลังนะฮะ แต่ค่าตัวก็ไม่ใช่ค่าตัวที่ผมจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ หลังนี้ก็เหมือนกันนะฮะ แต่คนละแบบคนละทรงเลยนะครับ มีห้องน้ำในตัวด้วยนะกำลัง เอ่อแต่งตัวอยู่นะฮะ หลังนี้กำลังแต่งตัวอยู่นะฮะ ท่านใดสนใจนะกำลังมองหาบ้านน็อกดาวน์นะครับ ไว้ใช้งานก็อ่ะยังไงก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะ อีกลานผลิต อีกบริษัทแล้วกันนะครับนะ อ่า หลังนี้จะมีหน้าต่างทั้งหมดนะฮะ เอ่อสี่บานนะ ด้านหลังสองนะครับ แล้วก็ด้านหน้าหนึ่ง แล้วก็มีประตูหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็มีด้านข้างฝั่งนี้นะครับ อีกหนึ่งบานนะครับเนี่ย นี่ ฝั่งนี้อีกหนึ่งบานนะ หลังนี้ก็เหมาะทำบ้านนะ เอาเป็นบ้าน บ้าน บ้านสวนบ้าน เอ่อ เอาไว้อยู่เท่ๆนะ เออ เอาไว้อยู่เท่ๆนะ <laughs> ไม่ได้ทำกระจกอะไรเยอะเหมือนหลังนั้นนะ ถ้าหลังนั้นก็ใช้งานได้หลากหลายนะครับ เป็นบ้านก็ได้ เป็น เอ่อ ร้านกาแฟก็ได้ เป็น เอ่อ ออฟฟิศคาเฟ่ เอ้ย ได้หมดเลยนะครับ เพราะว่ากระจกเยอะหน่อยนะฮะ ทำธุรกิจได้สบายๆ แต่หลังนี้ก็จะเน้นเป็นทรงบ้านเลยนะครับ อ้าว ผู้ใดสนใจนะครับก็เข้ามาเบิ่งผลงานจริงได้นะครับ นี่กำลังผลิตเลยนะครับ หลังนั้นก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าให้ช่างเขาปูกระเบื้องด้านหน้าไปแล้วนะครับเนี่ยปูกระเบื้องด้านหน้าอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะเทสระบบไฟแล้วก็ใส่ประตูห้องน้ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอลูกค้านัดเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้ามามัดจำไว้แล้วนะครับอ่ะผู้ใดเร่งอยู่แล้วก็บ่กล้าตัดสินใจเอานะครับก็เสียใจด้วยนะฮะหลังนี้นะ ขนาดเอ่อสามเมตรคูณหกเมตรนะครับ มีห้องน้ำในตัวราคาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะอ่าก็เรียบร้อยนะฮะลูกลูกค้ามัดจำแล้วเมื่อวานเมื่อวันก่อนนะครับ เมื่อวันก่อนแต่ไม่เป็นไรฮะ เราทำใหม่นะฮะ แต่ค่าตัวแรงกว่าเก่านิดหน่อยนะครับ แล้วนี่เป็นงาน ออเดอร์ลูกค้านะครับนี่ เป็นบ้านตู้คอนเทนเนอร์เนาะขนาด สามเมตรห้าสิบคูณหกเมตรนะฮะต่อเติมออกมาจากตู้เดิม ประมาณหนึ่งเมตรนะ ก็ เดี๋ยวจะมีหลังนี้แล้วก็จะมีตู้คอนเทนเนอร์ประกอบ ขนาดสามคูณหก อีกหนึ่งหลัง นะครับแล้วก็จะมี หลังนี้นะฮะ บ้านตู้คอนเทนเนอร์ อ่า เดี๋ยวรอรอรอด้วย รอสมนะฮะ ก่อนปีใหม่น่าจะมีหลังนี้ส่งก่อนปีใหม่นะครับส่งก่อนปีใหม่ แล้วก็หลังเอ่อ สาม คูณหกนะฮะส่ง หลักกิโล หลังนั้นนะฮะส่งก่อนปีใหม่นะครับก็สองหลังนะฮะที่จะส่งก่อนปีใหม่แน่นอนนะครับ เอาโอเคครับผม อ่าจังไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ที่นี่อ่า ผลิตจริงส่งจริงนะแน่นอนนะครับผม เออตอนนี้ก็ลานโล่งๆหน่อยนะเคลียร์งานให้ลูกให้ให้ลูกค้าแล้วก็ให้ช่าง ได้เดินทางกลับบ้านไป อยู่กับครอบครัวนะครับ อ่าเอา โอเคครับจังไรก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ